สวัสดีทุกทุกท่าน และก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้แอดมินก็จะเดินทางจากอำเภอตระการพืชผล ในถนนหลวงหมายเลขทลสองศูนย์ห้าศูนย์ครับ จาก อำเภอตระการพืชผลนี้เราออกจากสามแยกที่จะไปอำเภอโขงเจียมครับ วันนี้เราตรงเข้าตัวเมืองอุบลราชธานี นะครับ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ นะครับ อำเภอเดชอุดมครับเนี่ย ผ่านมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศในระหว่างทางในการเดินทางของเรา นี่เราสตาร์ทนะครับออกจากสามแยก ที่จะไปอำเภอโขงเจียมครับจากอำเภอตระการพืชผล นะครับอำเภอตระการพืชผลก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่ ที่มีความเจริญมากทีเดียวครับ นะเป็นศูนย์รวมในการเดินทาง จากอำเภอต่างๆในละแวกเดียวกันนี้ นะครับ รวมทั้ง อำเภอตระการพืชผลก็เป็นหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ อันนี้เราวิ่งอยู่บนถนนหมายเลขทลสองศูนย์ห้าศูนย์ครับ มีเกาะกลางนะบรรยากาศก็สวยงาม นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับทั้งหมด สี่เลนครับไปสองเลนกับสองเลนครับ นะ คือถนนนี้ก็เป็นถนนที่ดีพอสมควรครับนะ ลาดยางเรียบนะเดินทางได้สะดวกสบาย อันนี้อำเภอตระการพืชผลนี่ก็สามารถเดินทางไปได้ทั้งอำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่ แล้วก็อำเภอเขมราฐ อำเภอพนา นะครับ ทะลุทะลวงกันได้หมดครับนะเส้นทาง สามารถลัดเลาะนะครับแนวริมโขงก็ได้ หรือจะเข้ามา ใน ละแวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นถนน สี่เลนทั้งหมดครับนะถนนลาดยางอย่างดีสองเลนกับสองเลนครับนะ ช่วงนี้เราก็ออกจากชานเมืองนะของอำเภอตระการพืชผล นะครับวิ่งไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีนี้พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก นะครับมีหลายอำเภอ นะครับมีหลายเขต รวมทั้งติดแม่น้ำโขงก็หลายอำเภอเช่นเดียวกัน นะถ้ามีโอกาสแอดมินก็จะเก็บบรรยากาศ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะที่ปั๊มปตท.เพื่อ เข้าภารกิจนะเติมน้ำหมกน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ ข้างหน้าเราก็จะมีปั๊มปตท.นะครับออกจากตัวอำเภอตระการพืชผลก็จะอยู่ซ้ายมือครับ เป็นปั๊มใหญ่นะครับ ลักษณะของปั๊มปตท.ก็ใหญ่โตมโหฬารมี ฟู้ดคอร์ทมีอเมซอนมีห้องน้ำ อันนี้ให้บริการฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้น มีทั้งเซเว่นมีทั้ง เค เอฟ ซี นะ เสร็จภารกิจแล้วเราออกเดินทางจาก ตัวอำเภอตระการพืชผลครับออกจากปตท.วิ่งบนถนนหมายเลขทลสองศูนย์ห้าศูนย์ครับ เป็นถนนลาดยางสี่เลนครับ ไปสองเลนกับสองเลน ช่วงนี้ เกาะกลางก็เป็นเส้นจราจรเป็นหลักครับนะตีเส้นสีส้มเช่นเดียวกัน นะครับ กลางคืนก็วิ่งได้นะครับมี ไฟส่องสว่าง ตามถนนหนทาง นะครับ ประเทศไทยนี้สามารถวิ่งทั้งเวลากลางวันและกลางคืนครับ สะดวกสบายในการเดินทาง นะครับสาธารณูปโภคครบครันครับนะไม่มีถนนแดงนะฮะดินแดงไม่มีครับมีแต่ถนนลาดยางกับถนนคอนกรีตครับในประเทศไทย นะฮะความเจริญสูงมากครับนะถนนเรียบบรรยากาศดี นะครับ สองข้างทางก็เป็น ทิวต้น เขาเรียกว่าต้น เสาไฟอะครับนะ นี่จะเป็นเสาไฟแรงสูงครับ เกาะกลางก็จะมี ไฟส่องสว่างบนท้องถนน เป็นช่วงๆบางช่วงก็มีบังเกอร์บางช่วงก็ ไม่มีครับนะแหล่งชุมชนนี้ก็จะเป็นบังเกอร์ห่างจากแหล่งชุมชนนี้ก็จะเป็นลักษณะตีเส้นจราจรเป็นหลัก นะครับ วิ่งสะดวกสบายครับนะเรียบเดินทาง ไปไหนมาไหนในประเทศไทยนี่ ไม่ต้องกังวลครับนะ ปั๊มน้ำมันมีทุกแห่งไม่ว่าจะปั๊มเล็กๆปั๊มหมู่บ้านปั๊มตำบลปั๊มชนบทก็มีครับ แต่ที่สำคัญปั๊มใหญ่ๆก็มีเช่นปั๊มปตท.ปั๊ม พีทีปั๊มเชล นะครับแล้วก็บางจาก นะครับมีน้ำมันให้เติมครับไม่มีหมดครับ นะ ช่วงนี้เราก็วิ่งอยู่บนถนนหมายเลข ทล สองศูนย์ห้าศูนย์ครับ จากตัวอำเภอตระการพืชผล ไปยังอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ สองข้างทางบริเวณนี้ก็เป็น ทั้งห้วยเป็นทั้งแม่น้ำ นะครับ แล้วก็จะเป็น ป่าเบญจพรรณเป็นหลักนะครับนะท้องไร่ท้องนาก็มีนิดหน่อย ครับเพราะว่าแถวนี้บริเวณนี้จะเป็นที่สูง ที่ราบสูงแล้วครับนะ เพราะว่าอยู่ แนวเดียวกับทาง ริมโขงครับเนี่ยอันนี้ห่างจากริมโขงประมาณร้อยกว่าโลครับ บรรยากาศนะครับวันนี้ก็อากาศปลอดโปร่งครับนะท้องฟ้า ไม่ค่อยมีเมฆนะครับแดดก็ไม่ออกเยอะครับนะนี่ รถเทรลเลอร์ขนน้ำมัน น่าจะมาจากสปป.ลาวนะครับเนี่ย คือ ตามถนนนี่ก็มีชุมชนมีหมู่บ้าน มีตำบลมีเทศบาลครับนะผ่านต่างๆมากมาย แล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็น ท้องนาครับนะช่วงนี้ก็ ความเขียวขจีก็ลดน้อยถอยลงเพราะว่าจะเข้าหน้าแล้งนะครับช่วงนี้ก็ ช่วงกุมภามีนาเมษา นะครับซึ่งเป็นช่วงหน้าแล้งในภาคอีสานก็จะ ค่อนข้างที่จะเหลือง ผสมกับเขียวนิดหน่อยครับ แต่บรรยากาศในท้องถนน ก็สวยงามครับเรียบเดินทางได้สะดวกสบาย ไม่ต้องกังวลในการเดินทางใดๆทั้งสิ้น นะครับ ริมทางถนนหนทางนี้ก็มีร้านเอาอาหาร นะครับให้รับประทานอยู่ตลอดนะครับ หรือจะเป็นปั๊มที่มีเซเว่นก็แวะได้ นะครับมีทั้งรถสิบล้อรถพ่วง นะครับ มากมายขนสินค้าทางการเกษตรรวมทั้งสินค้าอุตสาหกรรม นะครับไปส่งตามประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวเขมร หรือพม่านะครับนะ ฝั่งทางนี้ฝั่งทางอีสานก็จะติดทางสปป.ลาวครับนะ เราวิ่งอยู่นะครับ บนถนนหมายเลขทลสองศูนย์ห้าศูนย์ครับ ระหว่างอำเภอตะการพืชผล จนถึงอำเภอ เมืองอุบลราชธานีครับนี่ตรงนี้ก็ระยะทางจาก อำเภอตะการพืชผลถึงอำเภอเมืองนี้ก็ประมาณสี่สิบกว่าโลได้ครับ สี่สิบห้าสิบโลได้ครับ เป็นถนนสี่เลนล้วนๆครับนะไปสองเลนกับสองเลนผ่านชุมชนต่างๆหมู่บ้านต่างๆสองข้างทาง นะครับ ความเจริญก็กระจายไปตามถนนหนทางนี่แหละครับ เดินทางได้สะดวกสบาย มีบ้านสวยๆงามๆสองชั้นสามชั้นอาคารพาณิชย์หรือบ้านชั้นเดียว นะครับ ก็เยอะครับ มีทั้งขาย สินค้าอันนี้ก็เป็นแยกตามชุมชนหมู่บ้าน นะครับที่จะแยกไป เขตต่างๆตำบลต่างๆในแต่ละอำเภอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเขตอำเภอดอนมดแดงนะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะครับ อำเภอดอนมดแดงพวกนี้นะครับ ก็มีถนนย่อยๆอีกเยอะครับนะที่สามารถไปตำบลต่างๆไป เขตชนบทในประเทศไทยนะครับ ทีนี้เขตชนบทก็มีถนนลาดยางนะครับนะไม่ต้องกังวลไม่มีถนนแดงนะครับ ถนนแดงมากจะเป็นส่วนมากจะเป็นถนนไปไปนามากกว่าครับ หรือบางที่ไปนานี่ก็มีถนนคอนกรีตแล้วครับตรงนี้ หายากครับถนนแดงในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับถนนหนทางลาดยางสี่เลนบรรยากาศดี นะครับสองข้างทางก็มีเสาไฟ แรงสูงตลอดเส้นทาง มีขายยูนิโฟร์ม นะหรือจะเป็นเมทัลชีต จะเยอะครับปัจจุบันสังกะสีก็น้อยแล้วครับ จะใช้เป็นกระเบื้อง มากกว่าในการทำบ้านทำหลังคา นะครับ แต่ละจุดก็จะมีเสาไฟอันนี้เราจะเข้าเขตตัวอำเภอ เมืองแล้วครับนะ อำเภอเมืองอุบลราชธานีขวามือก็มีปั๊มปตท.ครับนะ ที่ออก อันนี้ครับ ถ้าตรงไปก็จะเข้าตัวอำเภอ เมืองครับนะไปทางศรีสะเกษไปทาง นครราชสีมาก็ไปได้ขวาก็จะไปทาง อำนาจเจริญครับนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายครับนะไปทางอำเภอโขงเจียมตามถนนหมายเลขทล สองสามหนึ่งครับ สองสามหนึ่งก็เป็นถนนเลียบตัวเมืองอุบลครับ ถนนหลวงทรสองสามหนึ่งนี้ก็สามารถไปทั้งอำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับ ไปทางอำเภอเดชอุดม นะ ทะลุ ในส่วนของอำเภอ อะไรล่ะไปทางเส้น กันทรลักษ์เบญจลักษ์นะครับหรือไปจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็ไปได้ครับนี่ ก็เป็นถนนสี่เลนเช่นเดียวกันครับนะ ไปสองเลนกับสองเลนตรงนี้จะมีเกาะกลางเป็นร่องน้ำครับ ตรงกลางก็จะมีไฟส่องสว่าง นะครับอยู่ตลอดเส้นทางครับ เส้นนี้ก็จะผ่านสะพานแม่น้ำมูลแห่งที่สองครับนะ อันนี้ ก็บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นช่วงนี้เป็นท้องนาเป็นป่าเบญจพรรณเป็นหลักครับ ก็เป็นบ้านคนชุมชน นะครับเพราะว่ากระจายไป ทุกหนทุกแห่งที่มีถนนหนทางครับ ชุมชนหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าการเดินทางในประเทศไทยนี้สะดวกสบายมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นเขตชานเมืองนะเขตชานเมืองของตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในถนนหลวงหมายเลขทลสองสามหนึ่งครับ อันนี้มีป้ายจราจรบอก ตลอดเส้นทางครับว่าจะไปซ้ายขวาตรงไหนยังไง นะครับอันนี้ก็มีตรงไปก็ พิมูลบางสาหารครับนะ อันนี้ก็จะมีปั๊มปตทอยู่ขวามือเช่นเดียวกันครับถนนทลสองสามหนึ่งเส้นนี้นะครับ หมดน้ำมันไม่มีครับนั้นนะ อันนี้พอเลย แยกกุดลาดมานิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นถนน สองเลนคู่กันนะครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ ขยาย ช่องจราจรครับนะเพราะว่ามันติด ในส่วนของแม่น้ำมูลตรงนี้ครับที่จะข้ามแม่น้ำมูล แห่งที่สองเป็นสะพานแห่งที่สอง เนี่ยเสาไฟแรงสูงขนาดใหญ่อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลครับ ข้ามแม่น้ำมูลก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับนะสะพานแห่งนี้ เป็นสะพานแห่งที่สองครับ ช่วงน้ำท่วมเราก็วิ่งเส้นนี้แหละครับนะตรงนี้จะไม่ท่วมครับนะแต่ช่วงวารินกับตัวเมืองอุบลนะจะท่วม อันนี้จะป้ายจราจรบอกซ้ายก็จะไปพิบูลมังสาหารช่องเม็ก นะครับ ขวาก็จะเข้าตัววารินชำราบ นะครับ เราตรงไปครับ ตามถนนหมายเลขทลสองสามหนึ่งนี่แหละครับ นะครับเห็นไหมฮะมีรถเทรลเลอร์มีรถขนส่ง นะครับมากมาย นะครับเนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ก็ ถนนก็จะขยายมาเป็น คนละฝั่งแล้วนะครับไปสองเลน นะ เนี่ยครับ คือจะเข้าตัว อำเภอวารินชำราบครับตรงนี้ก็จะขยายเป็นอีก สี่ช่องจราจรเช่นเดียวกันไปสองช่องจราจรกับสองช่องจราจรครับ ตรงเกาะกลางก็มีต้นไม้มีร่องน้ำเห็นน่าจะเป็นต้นสักนะ ต้นสักปลูกได้ดีครับในอีสานนี่ครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นในส่วนของ แยกลือคำหารครับนะ ตลาดอะไรนะเจริญศรีหรือตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะในบริเวณนี้ครับนะ ถ้าตรงไปนี้เส้นนี้ก็จะไปนู่นแหละครับอำเภอกันทรลักษณ์ ออกถนนหลวงหมายเลขสองสี่ นะครับไปจังหวัดศรีสะเกษไป จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้าย นะครับตรงแยกลือคำหารเนี่ยวันนี้จุดหมายปลายทางเราจะเดินทางไปที่ อำเภอ เดชอุดมครับ เนี่ยแล้วก็ผ่านมหาวิทยาลัย อุบลราชธานีซ้ายเดชอุดมตรงไปศรีสะเกษนครราชสีมา ขวาก็เข้าอำเภอวารินชำราบครับนะ เป็นถนน สะดวกสบายนี้เราเลี้ยวซ้ายมาที่ อำเภอเดชอุดมครับเนี่ยออกจากตัวแยกลือคำหารมาก็จะเป็นชุมชนเป็นอาคารพาณิชย์ความเจริญก็กระจายมาถึง แถวนี้แล้วนะครับเนี่ยสังเกตดู สมัยก่อนที่แอดมินมานี่ก็ไม่มีครับนะตอนนี้มีอาคารพาณิชย์สามชั้นสี่ชั้น นะครับนะความเจริญก็กระจายมาตามถนนหนทางนี่แหละครับ เยอะแยะนะครับอันนี้เป็นเส้นไปอำเภอเดชอุดมครับนะ เดชอุดมเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะเป็นจังหวัดนะครับแต่ไม่รู้จะใช้ชื่อจังหวัดเดชอุดมไหมนะครับ ก็ห่างจากนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณไม่เกินแปดสิบโลครับจากตัววารินชำราบเนี่ยครับ มีเต็นท์รถมือสองด้วยอาคารพาณิชย์เรียงรายตามท้องถนนเนี่ยครับ มีไดนาสตี้กระเบื้องวัสดุก่อสร้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้น ลาดยางครับนะสี่เลนเช่นเดียวกันครับ ไปสองเลนกับสองเลนครับนะสะดวกสบายนะครับ ชุมชน ก็กระจายมาเยอะพอสมควรครับแถวนี้ความเจริญ น่าจะถึง นู่นแหละครับน่า แอดมินว่าน่าจะเจริญถึงแถว มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยแหละ นะครับ เนี่ยเก็บบรรยากาศให้เห็นเลยนะครับถนนเรียบถนนลาดยางอย่างดี นะมีเกาะกลางถนนนะ มีไฟส่องสว่าง นะ เวลากลางคืนนะมีโชว์รูมฟอร์ดด้วยนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา
ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ